เรียบร้อยครับ หลุมสองครับ หลุมสองครับ นี่ครับ หลุมสองครับ หลุมสอง หลุมแรกอยู่นู่นครับ นี่ครับ หลุมแรกอยู่นี่ครับ ขึ้นได้ครับ ลากขึ้นได้ครับ รถเพิ่นแล่นไปบ่ทันฮอดปานครับ นี่ หลุมสองตามมาติดๆ ครับ นี่ครับ หลุมสองตามมาติดๆ ครับ L5018 ครับ ดินบ่หลุดนะครับ นาลอกนะครับ นี่ นาลอกนะครับ นารอกครับ นารอก นี่ครับ เพิ่นสิเฮ็ดนาปังนะครับ มาปั่นแล้วรอบหนึ่ง รอบนี้มาเจออีกครับ สิว่าจั่งใดนะครับ เพราะพื้นที่มันเสี่ยงทุกจุดนะครับ มันบ่สามารถระบุได้ว่ามันสิล่มหม่องใดแน่นะครับ นี่ครับ อันตรายแฮงนะครับ หลุมสองครับ หลุมสอง หลุมแรกบ่ได้ถ่ายนะครับ อยู่แก่นั่นนะครับ อยู่มุมนั่นนะครับ ตัวนี้เป็นหลุมสองนะครับ ได้ช็อตแต่เช้าเลยครับ ลงมารอบแรกก็ติดเลยนะครับ ตัวนี้วนได้รอบหนึ่งนะครับ ผ่ากลางติดอีก เมื่อยนะครับ นี่ครับ พื้นที่ส่ำนี้นะครับ ถึงเสียเวลานะครับ กะถึงค่ารถเพิ่นนะครับ แต่รถเพิ่นก็บ่เอาค่าดึงค่าลากนะครับ แต่ว่าเฮาก็มีเอ็มร้อยกาแฟให้เพิ่นนะครับ นี่ครับ พื้นที่ส่ำนี้นะครับ มันกระจอกกระแจกนะครับ มันก็เอาหน่อยมันก็บ่เหลือนะครับ นี่จั่งซี้แล้วนะครับ ตัวนี้ผมปั่นไปรอบแรกนะครับ ผมเอา 300 นะครับ นี่นะครับ พื้นที่นะประมาณนี้นะ ผมเอา 300 นะครับ รอบแรกก็ถือว่าโหดมาก รอบนี้โหดคักกว่ารอบแรกนะครับ ประมาณนี้ อยู่อ่างมั่งเลยนะครับ นั่งแท่นแล้วนะครับ ดิ้นบ่ได้ ดินก็มีแต่จมนะครับ นี่ครับ เสียงรถก็มาแล้วนะครับ รถพ่อใหญ่น้ำบาน L5018 ที่กันนะครับ ตัวนี้ยกขึ้นสุดแล้วนะครับ นี่ โรตารี่ยกขึ้นสุดแล้ว เบิ่งว่าจะเป็นยังไง ย่านได้ถอดโรตารี่นะครับ ก็เบิ่งครับ มันสิดึงวิธีใด เบิ่งครับ นี่นะครับ ระดับหัวเข่านะครับ มันยุบลงไป หาตำแหน่งดึงก่อนครับ นี่ คือเรียน